สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูเฟิร์นจะมาพาทำตัวการ์ตูน3มิติแบบนี้ค่ะเปลี่ยนตัวเรานะคะเป็นการ์ตูนแบบนี้เลยเพื่อนำไปใช้ในการสร้างสื่อการสอนให้เด็กๆนะคะมีความสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะทำง่ายๆด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวมีวิธีการทำอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
ก่อนอื่นนะคะเราก็จะต้องมีแอปพลิเคชันกันก่อนค่ะซึ่งตัวแอปพลิเคชันที่เราจะใช้กันนะคะก็คือแอปนี้เลยค่ะทุกคน แอป b612 นะคะ เราก็ไปทำการติดตั้งได้เลยเมื่อติดตั้งแล้วนะคะก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาได้เลยค่ะ เมื่อเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะคะอาจจะมีโฆษณาอะไรขึ้นมาแบบนี้เนาะเราก็กดกากบาทปิดไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้มาดูที่แถบด้านล่างนะคะมาที่คำว่าแก้ไขตรงนี้ค่ะแก้ไขนะคะนี่ จิ้มเลือกแก้ไขได้เลย หลังจากนั้นค่ะก็ให้มาที่เริ่มโหมดแก้ไขตรงนี้นะคะ เริ่มโหมดแก้ไขค่ะแล้วก็มาเลือกวิดีโอที่เราจะนำมาทำเป็นการ์ตูนนะคะ ก็เลือกเลย เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาดูที่ด้านล่างนะคะมาที่ฟิลเตอร์ AR ค่ะฟิลเตอร์ AR ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้น
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูเฟิร์นจะมาพาทำตัวการ์ตูน 3มิติแบบนี้ค่ะ
ก็จะ เป็นการนำวิดีโอเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครูเฟิร์นขอเบาเสียงวิดีโอนิดหนึ่งนะคะ
เปลี่ยนตัวเรานะคะเป็นการ์ตูนแบบนี้เลยเพื่อนำไปใช้ในการสร้างสื่อการสอนให้เด็กๆนะคะมีความสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
นี่เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็มาดูที่
ทำง่ายๆด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว
โหมด ด้านล่างตรงนี้นะคะ
มีวิธีการทำอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
ไปดูที่ การ์ตูนค่ะ เลือกการ์ตูนนะคะ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูเฟิร์นจะมาพาทำตัวการ์ตูน 3 มิติแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ มาเลือกรูปแบบการ์ตูนค่ะ แบบครูเฟิร์นคือครูเฟิร์นเลือกแบบนี้นะ
เปลี่ยนตัว
จิ้มเลือกเลย
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูเฟิร์นจะมาพาทำตัวการ์ตูน3มิติแบบนี้ค่ะ
นี่นะคะก็จะกลายเป็นตัวการ์ตูนเรียบร้อยแล้วค่ะ
เปลี่ยนตัวเรานะคะเป็นการ์ตูนแบบนี้เลยเพื่อนำไปใช้ในการสร้างสื่อการสอนให้เด็กๆนะคะมีความสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ลองดูนะคะ หลังจากนั้นไปที่บันทึกด้านบนค่ะ
ทำ ง่ายๆด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวมีวิธีการทำ
เขาก็จะทำการบันทึกนะคะไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเราค่ะ เราก็รอเขานะคะทำการบันทึกไปจน ถึง 100% นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้วิดีโอที่เป็นการ์ตูนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวครูเฟิร์นจะ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
พาออกนะคะมาดูตรง ในแกลเลอรี่แล้วกันเนาะ ครูเฟิร์นก็มาที่แกลเลอรี่นะคะแล้วก็นี่ก็จะเห็นวิดีโอของเรานะคะ แปลงเป็นการ์ตูนเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมาเล่นดูเนาะ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูเฟิร์นจะมาพาทำตัวการ์ตูน3มิติแบบนี้ค่ะ เปลี่ยนตัวเรานะคะเป็นการ์ตูนแบบนี้เลย เพื่อนำไปใช้ในการสร้างสื่อการสอนให้เด็กๆนะคะ มีความสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะทำง่ายๆด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว มีวิธีการทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
นี่ค่ะ แล้วก็จะได้ตัวการ์ตูนน่ารักแบบง่ายๆแล้วนะคะ ไม่ถึง 5 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ ลองนำไปทำกันดูนะคะ